ว้ายจะใส่อย่างนั้นได้ยังไงล่ะไข่เนี่ยโอ้ยแล้วจะกินยังไงเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราจะมารีวิวมาม่าถ้วยร้อนอันนี้มันจะเป็นชาบูน้ำดำนะครับ อันนู้นจะเป็นคลิปรสหมาล่า
โอเคน้องจูเนียร์พร้อมหรือยังคร
ไปัเลยครับโอเคเดี๋ยวลุยเลย
บ
มีของเพิ่มมาไหม ก็เหมือนเดิม ปกติมันไม่มีเห็ด อันนี้ผงไม่ใช่เกลือนะ แต่คลิปนู้นพูดว่าเกลือ โคตรตลกเลย โอเคเดี๋ยวผมแกะนี่กันนะครับทุกคน โอ้ ทุกคนนี่คืออะไรคอมเมนต์
ข้างในมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ไม่รู้คืออะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคน
อันนี้คือ
เห็ดหูหนู
โอ้มีเห็ดหูหนูมาด้วย
อันนี้มันคือถุงทำความร้อนเดี๋ยวผมแกะออกกันนะ
วางเลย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  วางเลยปล่อยเลย วางลงไปเลย วางเลยวางเลยวางเลย
ร้อนไม่ไหว
และวางเลยวางเลยทิ้งลงไปเลย ตุบโอ้ ระหว่างที่รอมาม่าสุกน้องจูเนียร์ก็จะชิมเครื่องปรุงก่อนใช่ไหมครับ
โอ้เครื่องปรุงนี่โคตรเยอะเลยเอาน้อยเอาน้อยน้อยน้อย
ลองดูสิ
หอมเหมือนดินเลย้
โอ
อร่อยแหละ
รสชาติเป็นยังไงครับ
ตอนแรกก็อร่อยแต่ตอนนี้เค็มมาก
เค็มเค็มดิมันต้องใส่เข้าไปในมาม่ามันถึงจะอร่อย
ทุกคนดูใกล้ๆนะ มันมีควันอยู่ ใกล้ๆมันมีควันอยู่
ลองแกะดูหน่อยครับก็จะสุกหรือยัง
อ้าว ยังไม่สุกแต่ผมจะใส่เครื่องปรุงนะ ใส่เลยนะ เอาไหมเอาเลยไหมทุกท่านผู้ชม
อ๋อ จะใส่เครื่องปรุงแล้วล่ะครับใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใช่ครับ เอ้ยมือ ทะเลทรายทะเลทรายทะเลทรายนี่มันทะเลทรายนี่มันทะเลทรายทุกคนนี่มันทะเลทราย คนไฟไหม้ ไฟไหม้ ทุกคนไฟมันไหม้
เติมน้ำไปอีกหน่อยครับน้ำน้อยเกินไป
ตรงไหนอันนี้เหรอ
นั่นแหละเทลงไปเลยเทลงไปเลยนั่นแหละ
โอ้ เห็ดหูหนู รอดไหมน้องรอดไหมเอ้ยนางรอด โอ้โห เหมือนเส้น สีน้ำตาลอันนู้นน่ะ
กลิ่นกำลังมาเลย
ยังเลย พาละหนู เฮ้ย มันมีใบนี่ทุกคนเห็นไหม
ลองดมดูสิ ยังไงบ้าง
มันหอมขอคนก่อน
มาม่ามีอะไรบ้างครับข้างในนั้นมีสลายแล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะ
ใช่แล้วก็มีเส้นแล้วก็มีระเบิด
แล้วโอ้ย จะกินได้ยังไงเนี่ยระเบิดเนี่ยฮะ
ก็มันสามารถระเบิดได้ไงตอนที่ใส่อ่ะ โอ้
ใส่ไข่เข้าไปสักฟองไหม
ฮะ
เอาใส่ไข่ไปเนี่ยสักฟองหนึ่ง
โอเค
ไข่ไดโนเสาร์
ร้อนมากเลยไข่ตัว
ว้ายจะใส่อย่างนั้นได้ยังไงล่ะไข่เนี่ยโอ้ยแล้วจะกินยังไงเนี่ย
เย้เย้
เอ้ย โอ้ ยังไม่ได้ใส่มาม่าจะหมดก่อนแล้วเนี่ย
เอา
ไข่โบ
ไข่โบ
อุ้ย อะไรอะ
หน้าคนไง
อย่าบอกนะกินเปลือกไข่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่เปลือก
จูเนียร์กินเปลือกไข่ทุกคน
ไม่ใช่ เจ้าคนผมไม่ได้กินเปลือกไข่แต่ผมกินอันนี้
อ๋อไข่ขาว
โอ๊ย น้ำซุปอร่อยมาก
อุ้ย
ผมขอ
ระเบิดไข่อะอย่าบอกนะระเบิดไข่แล้วนะ อุ้ย
มันไม่ใช่ไข่แล้วว่ะทุกคน
กำลังได้ที่เลย
เอาไข่หายไข่มันไม่มีแล้วไม่นะ อ๋อน้องไข่จ้าไปไหนจ้า น้องไข่น้องไข่ น้องไข่ตายแล้วว่ะ
จูเนียร์ไปทำร้ายไข่ทำไมเนี่ย
โอ้ยก็หนูอยากทำให้มัน นัวๆแซ่บ
กลิ่นเป็นยังไงบ้างครับ
ๆกินแล้วกินเหมือน
ลาเวนเดอร์เหรอ
กินสวรรค์ชัดๆใช่
ล่ะ นึกว่ากินลาเวนเดอร์เอากินเห็ดหูหนูด้วยเห็ดหูหนู
โอ้ย อันนี้มัน
ของจูเนียร์เคยกินเห็ดหูหนูไหม
ไม่เค
นี่แหละครั้งแรกครับ
ยเกย
ดูนะครับครั้งแรกครับของจูเนียร์ว้าวเห็ดหูหนูบินได้
มันลื่น มันลื่น
<laughs> เออ ลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง
ร้อน
เอา เห็ดหูหนูร้อนเหรอตากแดดมาแบบนั้นนะ เฮ้ย กินหูหนูชัดๆให้คนอ่ะ อร่อยไหมครับหูหนูอุ้ยเห็ดหูหนู รสชาติมันเป็นยังไง เห็ดหูหนูนุ่มๆไหม
กินไปกินมาโคตรเค็มเลย
อุ้ย เห็ดหูหนูเค็ม สงสัยเห็ดหูหนูไปเล่นทะเลมาแช่ทะเลมาเยอะแล้วนะน้ำทะเล นี่คือไข่ไดโนเสาร์ครับ อะไรครับ
ขอโทษอักหน่อย
ไข่ไดโนเสาร์ตากแดดไม่ร้อนอีก